สำลีตะกอนปิดแทนอากาศมันถ่ายเทจั่งแห้ง
นี่ครับ
อันนี้มันหัดโพด
นอกจาก
ใส่นะ
หมกเห็ดเสร็จเรียบร้อยครับเมนูเด็ดเด็ดเมนูหลักเลย เห็ดตำมักทั่ว
ต้มหน่อไม้
มื้อเช้าข้อยเฮ็ดสะพานลูกบุญให้เพิ่นนะ
ต้มหน่อไม้ครับ มีทอดไก่
มันก็ได้แรง
มีแกงไก่มื้อเช้านี่แม่แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม ขาหมูก็มีครับ ยังนี่พอยำ
ยำ ยำทะเล
ส่วนมันหลายแล้ว
ส่วนเขามาพะโล้วะ แสบนอนหรือว่าแสบ
หลับแล้ว
ครับแล้ว
มันนอนเธอเดียวจะเศร้าหัวมือข้าลิน
ขี้ดื้อ
เอาถ้วยนี่ออกนี่เบี่ยงขาหมูมาทั้ง
โอ้ยบ่เป็นหยัง
โอ้ปลาทิโถ
ไม่หิวอยู่บ่
แม่ก็บ่ถึง
ชิมเห็ดก่อน
ไปกินขาหมูอยู่บ่
อืมเมี่ยง นี่ของมัน
ชิมหมกเห็ดได้ตึงก่อน
อืม
เป็นประชิดหาย
อืมมันแสบ
ปวดปวด ตรงเมื่อวาน
ของห้วยเกลือไหม
เป็นเนื้อเสือหอมตั้งแต่ผมแจกเป็นน้อยหอนมาก
แซ่บมากครับ กับเจียวปลาแดก
ประมาณ ข้าว
เขาเจ้าเบิ่งย้อนว่ากินเป็นแต่แซ่บ
แซ่บมากครับ ครับดีๆฮะ มาใหม่ก่อน เห็ดแซ่บมากนะ
เอาเฮ็ด เฮ็ดพวก
มันมันมัน
กินยาก
หยังกันเนี่ย
เสีย
เฮ็ดแม่นั่นกันเนี่ย เอาเฮ็ดเพียงหมกมันสิแซ่บเนาะ จังบ่ยาก
ไก่ทอด
คนเช้าเนี่ย
ขี้ดื้อหลาย ตาลืมบ่ขึ้นมือชี้ iPad อยู่จั่งซี้ ถ้าตาลืมบ่ขึ้นเนาะ
จนนึงมาเรียกค่ะคุณนั่นแหละผู้เดียว
ขี้ดื้อ
หมกตัวอยู่ที่นั่งครับ แซ่บบ่
สุดยอด
จับเขาเขา
ไม่ต้องเสียงนะตัวกินมือคือเขา
ที่ตำบักหุ่งเป็นตำหนักเองก่อนมันจะตก
แกงไว้ทำไมส่งไว้
ใกล้บ้านเน้นมันใกล้ตลาด
ที่บ้านมา
เครื่องในมันไก่
อืม
น้ำแซ่บ
เครื่องในต้องหลาย
ยังไงมันใกล้บ้านซื้อเป็นพอพูน
มันได้ไปคมของเราเสียงสดนะ
อย่างเฮ็ดยังเขาว่านเกี่ยวแบบจัดเลย
มันหวานครับ มันหวานแล้ว
บ่ขาดเลย ขนาดเฮ็ดอ่อนๆใหม่ๆยัง
อ่อนบ่แม่
เนาะเฮ็ดเขาขาดมาใหม่
อืมมันหอน
บ่ขาหมูบ่
อืมอืมครับ
ไขมันเกินไม่พอบางสิโพนแน่
กระดูกเขา
อืม
กินแต่มันหลาย
เอาของไฟเป็นของไฟแล้วนะ
บ่ยอมนุ่งเสื้อกี่คนมาอ้าง ให้คนเห็น
ดูได้ทั้ง
โลยังไงพ่อ
พามโนเฒ่ากัน กีฬาสีนั่นเนี่ย
มาจิ้มสะดือตัวแม่ มึงเว้นไอ้ไหมไอ้อ้วนๆมาเล่นน้ำอาบน้ำแล้วก็จิ้มสะดือเข้าเจ้าอย่างนั้น
มีปูนี่ อืม แอะหมดตัวเลยคุณปู อืม ทำมันก็แซ่บมันหอม
อืม
ไม่อยากบอกมัน
มาเขามึงได้จักโลติ เออมึงใครที่เขาคำไงเขาเอามาเขาด้วย
เหมือนเราจะรู้ว่ามัน มันเหมือนมือเขาหล่อ
ทำเขากับเจียวหมกเห็ด
ไก่นี่ก็แซ่บอยู่เด้
แจ็คก็
น้ำปลาอยู่เลย
ต้องไป
เอานั่งอยู่ต้องมองๆนะ
อืม มันมาใหม่
มันเอาก็มาบ่มันก็รู้จักก่อนนะ เพราะว่ามันไปขายข้าวโพดแม่นบ่ เป็นชิ้นสามสิบบาทชิ้นเท่าประมือ มันจะขายอีความแม่นมันข้าวโพดแม่นบ่ ดึงดึง
อืม
ดึงดึงกว่า มันเอาไปตั้งสองจานเนาะ อะไรคือแบบว่า
ต้นใหม่ครับ
มาเขา
จานนึง
ว่าเคยเป็นไผ นี่เอาประตูนะ
เกี่ยวไปนั่งเขาว่า
มามาสองมา คนทำซ้ำยังไง ให้คุมใดอยู่
มันบ่หลายเมืองมันขายบ่หมด
ให้คุมใด อืม
มันพ้นกัน
มันพ้นน้ำมันคุมใด คนจนจนยังไง ตัวมันท่อมเลยท่อมอยู่คนนั้น แต่คุณมัน
มีกำนันกับผู้บ่าวมันเลยผู้บ่าวชอบมัน
อืม อืม
หมูครับเราเหมือนเหมือนสุดเจ้า
ไป Luk Esan บ่
อืมอีสานกับผู้บ่าวมัน
อืม คนยังไงแกก็เล็กน้อยเท่านั้นแบบนี้
คือ ฉลองใจเท่าโควิดคักเด้ มีน้ำตาตกอยู่
เออคุณบอกลูกเอา อีกอย่างไม่ตู้เย็นมาตำเลย
คุณลูกคนนั้นมาหลายเดือนแล้วมาแต่เดือนสี่ได้ขาย
ว่าคือผู้นั้นผู้นี้ กุ้งเขาเหรอพ่อ
เพิ่มความอ้วน
มันไม่ได้ใส่นอน ไอ้หยังเละจั่งซี้
เนี่ยขอถามว่าไปแล้ว
แต่เขามักอีหลีที่แท้เขามักก็เป็น
แซ่บอีหลีแซ่บเลย
โดนเลยมั้ง
แล้วพอ
ครับแซ่บอยู่
ช่วยใส่หมอจะถือหรอ
ไม่เป็นไรเคยใส่
อืม นึกว่าแม่เฮ็ด
มันคือมันมันก็เลยแบ่งมา
มาเทแบงไว้
พอบ่กิน มันก็ให้หลายครับคนมากินจนจนเข้าห้องน้ำเนาะ
ฝรั่งเห็นเขาวางในโน่กินคำใหญ่
ป้อนน่ะเป็นผู้เห็น
บอกเบิ่งไปก่อน
เปิดหา
ฝรั่งบ่ท้วงบ่เนาะ
มันมันนั่งคนไทยเหรออีสานเนาะ อุ้มลงเสียคือกัน ผู้หักก็มีผู้ซักก็มีแล้ว อืมคือกัน อ๋อเขาว่า
เสียใจทั้งในคำใหญ่ หมูมาแต่ไส
คนอีสานนี่กัน
อันนี้เจ้าแปลกแซ่บแล้ว
นางจักก็บุ่งปุ่มขึ้น สู้แล้วสู้สู้เดี๋ยวมึงกูเลี้ยงเออ มึงกินนี่มึงสิละคนผสม นางมึงว่ามันสั่น มันกินไปแต่แซ่บแต่แซ่บมันม่วนพักเลย
นอนตื่นหัวค่ำจะถึงลูกเรียนเนาะ
มันเห็ดก่อนขาวมัน
มันสามทุ่มกว่ามันยัง
ค่ำมันเข้ามานอน
ทำแบบตอกหินๆครับแซ่บมาก
อันแม่จะเฮ็ดเฮ็ดเพียงน้ำหมกบ่มัน
เนื้อแซ่บ
ลุกมาลุกขึ้นลุกมาแล้ว
จังบ่หยาบ
ออกเรือท้อนมัน
เคยมาแล้ว
ลูกมากอื่นมาเรียนตอนนั้น
มันวางมาออก
อืม
ข้างหน้า อืมเดี๋ยวไม่ยอมกินข้างหน้าไม่ไม่ไม่ชอบ
ให้พี่เดี๋ยวรอดูอยู่
กินถึง เพิ่มจะตก ไปเรียกน้ำเบ็ดบ่ไหวห้อน ดีชวนบ่แดดมาแดดตาย โอเคเด็กหน่อยมันนี่คือมันไม่บ่หวาน
มีไทยหรือของหวานเนาะ
หวานนี่น้ำจิ้มมันถูกบ่
เนี่ย
หวานอันนี้คือไข่บ่
ใช่ใช่อืม
มันน้ำจิ้มโคเพียวมันหวานมา
ใส่ที่กินไม่ถึงเขาใส่ โอ้
เอาใส่
ที่ตลอด สามโมงหลังไม่ได้ตาย ก็อยากว่าดอกแต่ไม่ถึง มีวันสิซื้อ เขาบ่ให้ไป เขาบอกให้พวกเขาบ่ไป เขาบอกบ่ทางรักษาแล้ว
ไปตรวจเบาหวานมีอยู่นะ